สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครับใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor กันอีกเช่นเคยนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ rov Thai Voiceline Expansion นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยจะเอาเสียงฮีโร่พากย์ไทยใน rov มาขยายความกันว่ามีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับเนื้อเรื่องบ้างนะเท่าที่รู้นะฮะแล้วก็ขอฝาก playlist ของ rov Thai Voiceline Expansion ไว้ด้วยนะครับคอนเทนต์นี้ผมทำเรื่อยๆนะซึ่งฮีโร่ที่เราจะมาขยายเสียงพากย์ไทยกันในวันนี้เธอคือเอลสาวสุดสวยที่มีคำติดปากว่าฮิวให้แบบสวยๆเธอคือฮีโร่ที่เข้ามาแทนที่เพน่าในเกมนะครับแน่นอนวันนี้เราจะไปขยายเสียงพากย์ไทยของ Helen นั่นเองสำหรับสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มคนนี้เนี่ยผมคิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบนะเพราะว่าการเข้ามาของ Helen เนี่ยมันแปลกกว่าตัวอื่นเพราะว่ามันเข้ามาแทนที่ฮีโร่เก่าอย่างเพน่าแล้วก็มีการสร้าง story ที่เชื่อมกันด้วยนะไปเราไปดูประโยคแรกกันดีกว่านะครับ
เลือดออกสักนิด กระดูกหักสักหน่อย ก็พอแล้วเนาะคงไม่หนักเลยใช่ไหม
โอ้โหประโยคแรกมาก็งงเลยเพราะผมไม่รู้ว่าคำพูดนี้เนี่ย Helen เนี่ยพูดถึงใครเธออาจจะพูดถึงศัตรูนะแบบเจ็บนิดๆหน่อยๆไม่หนักเกินไปใช่ไหมหรืออาจจะพูดถึงพันธมิตรของเราว่าแบบเจ็บแค่นี้แล้วเธอก็ฮิวให้แบบสวยๆหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเชื่อมโยงไม่ได้เลยนะประโยคถัดไป
ฮิวให้แบบสวยๆ
ประโยคนี้ครับเหมือนที่บอกว่าได้ยินกันบ่อยมากนะครับฮิวให้แบบสวยๆซึ่ง Helen เนี่ยน่าจะพูดตอนที่เธอใช้ skill หนึ่งซึ่งเป็น skill ที่ฮิวพันธมิตรรอบตัวนั่นเองการจากไปของเพน่าแล้วก็การมาถึงของ Helen เนี่ยถึงแม้ว่าสองตัวนี้เนี่ยจะมีท่าหรือ skill คล้ายๆกันแต่ว่าจะมี detail ที่แตกต่างกัน Helen เนี่ยถือว่าเป็น healer อย่างเดียวเลยซึ่งเป็นตำแหน่ง support ที่น่าสนใจมากๆนะจะแตกต่างกับเพน่าที่มีทั้ง heal แล้วก็โจมตีได้บ้างนะประโยคถัดไป
ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว
คำพูดนี้ของ Helen เนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าจากการที่ Helen เนี่ยมีทักษะในการฟื้นฟูเลือดหรือว่า heal เพื่อนใช่ไหมซึ่งถ้ามี Helen ใน team fight เนี่ยเราก็สามารถต่อสู้ได้เรื่อยๆแบบไม่ต้องกลับบ้านบ่อยจริงการมี Helen เนี่ยไม่ต้องห่วงจริงๆนะซึ่งความสามารถนี้ของ Helen เนี่ยมันสำคัญมากทั้งในเนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay นะครับเราเนี่ยเห็นกันมาแล้วในเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่าเรารู้ว่า Helen เนี่ยสามารถฟื้นฟูชีวิตฟื้นฟูเลือดรวมถึงเธอเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับพืชพันธุ์เออคุยกับพืชได้คุยกับดอกไม้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าใน gameplay เนี่ยเห็นกันชัดเนาะ Helen เป็นฮีโร่ support ที่หนึ่งใน pro player เนี่ยเลือกใช้ในการแข่งเออแล้วมี potential จริงๆซึ่งคำพูดว่าไม่ต้องห่วงข้ามาแล้วเนี่ยได้ยินก็สบายใจเนาะแบบเออเพื่อนมาช่วยแล้วแล้วเพื่อนเนี่ยฮิวได้ด้วยอะไรเงี้ยประโยคถัดไป
ไปเลย
โอ้คำนี้ก็ได้ยินบ่อยเหมือนกันซึ่งผมคิดว่า Helen เนี่ยพูดตอนที่เข้า fight หรือว่าใช้ skill สองซึ่ง skill สองของ Helen เนี่ยจะเป็นการปล่อยลูกไฟออกไปใช่ไหมแล้วก็ stun ศัตรูนิดนึงประโยคถัดไป
เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรหัก เออข้ามาเพื่อรักษาไม่ใช่เหรอ
คำพูดนี้แสดงความน่ารักของน้อง Helen นะซึ่งจากประวัติของเธอเนี่ยเธอเป็นเอลฟ์คนสุดท้ายที่เกิดจากต้นไม้โลกก่อนการรุกรานครั้งที่สองซึ่งผมคิดว่าการรุกรานครั้งที่สองเนี่ยน่าจะหมายถึงสงครามที่เทลนาเนี่ยสามารถเอาชนะวอร์คาร์ดได้นะฮะซึ่งคำพูดนี้เนี่ยมันแสดงกิมมิคเล็กๆนะว่า Helen เนี่ยก็ยังคงต้องฝึกฝนการใช้เวทมนต์ของเธอจากข้อมูลเรารู้กันแหละว่า Helen เนี่ยมีพลังเยอะแต่ว่าเธอยังไม่สามารถใช้ออกมาได้ทั้งหมดมีความงงๆนิดนึงนะเออมีเสียงอะไรหักประโยคถัดไป
เมื่อมีความมุ่งมั่นหนทางย่อมปรากฏเราไม่ได้สู้โดยลำพัง
คำพูดนี้ผมชอบมากเลยมันแสดงให้เห็นถึงความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรครวมถึงการให้กำลังใจตัวเองว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวนะจากวิดีโอเปิดตัว Helen เนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องเป็นคนที่ตั้งใจฝึกฝนการต่อสู้มากๆเนื่องจากในคำพยากรณ์ที่อีฟเนี่ยเนี่ยได้บอกกับเพน่าตอนที่เจอ Helen ครั้งแรกอะที่น้องลอยมากับสายน้ำอะบอกว่า Helen เนี่ยมีพลังที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าหากเธอไม่สามารถควบคุมพลังนั้นได้มันจะกลับมาทำร้ายเธอจากสิ่งเตือนที่น่ากลัวนี้ส่งผลให้เพน่าผู้เป็นอาจารย์เนี่ยไม่กล้าสอนอะไร Helen เลยเว้ยแล้วก็ในช่วงแรกๆที่ Helen เป็นเด็กจากเนื้อเรื่องภารกิจฤดูกาลเนี่ยตัว Helen เองก็เหมือนจะใช้พลังเวทอะไรไม่ได้นะไม่เหมือนเพื่อนๆที่แบบจะเริ่มแบบแสดงออกมาอะไรเงี้ยพอยิ่งทำอะไรไม่ได้เนี่ย Helen เองก็รู้สึกว่าเธอเนี่ยอยากทำอะไรก็ตามให้เป็นประโยชน์แก่ป่าเหมือนคนอื่นๆบ้างสมมติว่า Helen เนี่ยตั้งใจฝึกฝนตลอดโดยที่มีอาจารย์เพน่าเนี่ยคอยเฝ้าดูอยู่นะฮะอย่างที่บอกว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจนะ Helen ก็เช่นกันแล้วในท้ายที่สุดพลังของเธอก็แสดงออกมาเออซึ่งเป็นพลังทางด้านการฟื้นฟูที่คล้ายกับอาจารย์เพน่านะประโยคถัดไป
อยู่ตรงนั้นเลย
อันนี้สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะอาจจะพูดตอนที่ใช้ skill สองหยุดตรงนั้นเลยแต่เสียงน่ารักมากเลยนะ Helen ผมชอบมากเลยนะประโยคถัดไป
มารวมตัวที่ข้า
อันนี้เนี่ย Helen น่าจะพูดตอนที่ใช้ skill หนึ่งหรือ ultimate ที่น้องเนี่ยสามารถ heal พันธมิตรที่อยู่ใกล้นะฮะอย่างที่บอกว่า Helen เนี่ยตัดความสามารถในการต่อสู้ออกไปเกือบหมดเหลือแต่ทักษะการ support teamfight เท่านั้นดังนั้นใครเลือดน้อยมา มารวมตัวกันที่ข้านะน้องได้บอกแล้วนะสาวน่ารักแบบนี้ใครก็อยากอยู่ใกล้ถูกไหมเออประโยคถัดไป
ข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก
อันนี้ชัดเจนครับ Helen น่าจะพูดตอนโดนคิวผมคิดว่า Helen เนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องพัฒนาให้ทันคนรอบข้างเพราะตัวเองเนี่ยเหมือนช้ากว่าเพื่อนๆอยู่ตลอดซึ่งแท้ที่จริงแล้ว Helen เนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเธอเองเนี่ยมีพลังที่แตกต่างออกไปแล้วก็พิเศษกว่าเพื่อนนะฮะมารู้ตอนหลังแล้วว่าตอนที่แบบอาจารย์เสียชีวิตไปแล้วน้ำน่าเศร้าจังซึ่งตัว Helen เองอย่างที่บอกว่าเธอเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นส่งผลให้พอมาแพ้แบบนี้เนี่ย Helen ก็แอบเจ็บใจนะแล้วก็พูดว่าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกประโยคถัดไป
รวมกันเราอยู่
คำพูดนี้เนี่ยมันเหมือนกับภาษากันเด้าซึ่งเป็นภาษามนุษย์ที่พูดว่ามินชงฮอรังอีวิงถูกปะแต่ว่าความสับสนก็คือจากข้อมูลของ Helen เนี่ยน้องไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเผ่ามนุษย์เลยนะซึ่งประโยคนี้ถ้าหากเป็นเลนดิสที่เป็นครึ่งมนุษย์พูดอ่ะเออมันจะ make sense มากๆแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไม Helen เนี่ยถึงพูดคำว่ารวมกันเราอยู่นะถ้าคิดในอีกมุมนึงเนี่ยอาจจะเป็นแค่คำพูดธรรมดาที่สื่อว่าเราต้องรวมกันซึ่งมันดันไปมีความหมายเหมือนกับภาษาการเดาก็ได้เอออันนี้ถ้าใครมีข้อมูลเนี่ยบอกมาหน่อยนะประโยคถัดไป
ปกป้องอาธนอเยี่ยงชีพ
โอ้คำนี้เป็นภาษาอาฟาตาครับหรือภาษาเผ่าป่าหนึ่งในสี่ภาษาที่ฮีโร่ในอาธนอใช้กันนั่นเองนะฮะซึ่งในภาคภาษาอังกฤษเนี่ยน้องจะพูดว่าโฮอาธนูซูอูเมมซูซางูมิวางีซึ่งในคลิปของภาษาอาฟาตาเนี่ยผมได้แปลว่าพวกเราจะปกป้องอาธนอจากภัยร้ายทั้งปวงซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำนี้ที่ Helen พูดว่าปกป้องอาธนอเยี่ยงชีพมันดูกระชับมันดูเป็นข้อความเตือนใจได้มากเหมือนกันนะซึ่งภาษาอาฟาตาเนี่ยเป็นภาษาที่ยากแล้วก็ลึกลับทั้งการเขียนการออกเสียงรวมถึงข้อมูลต่างๆจริงๆนะถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปภาษาอาฟาตาที่ผมเคยทำไว้ให้ลองไปดูนะมันแบบน่าสนใจมากๆประโยคถัดไป
อิกราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
คำพูดนี้ก็เป็นภาษาอาฟาตาอีกแล้วครับซึ่งน้องในภาคภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดว่าอูโดราซีซุงเมนโฮโชเมเดนวิโรชูนูอ่าซึ่งในคลิปภาษาอาฟาตาเนี่ยผมได้แปลว่าต้นไม้โลกได้มอบความแข็งแกร่งให้แก่ข้าซึ่งพอแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาแปลว่าอิกราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรานะฮะซึ่งอิกราซิลหรือต้นไม้โลกเนี่ยสำคัญกับทุกคนในป่ารวมถึงโลกอาธนอด้วยนะครับแต่สำหรับ Helen เนี่ยผมคิดว่ามีความสำคัญและก็เชื่อมโยงกับน้องไปอีกเพราะว่าน้องเนี่ยเกิดจากต้นไม้โลกซึ่งด้วยความที่ Helen เป็นเอลฟ์แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับต้นไม้โลกโดยตรงใช่ไหมในข้อมูลเนี่ยมันบอกว่าบางครั้งเนี่ย Helen ชอบฝันร้ายนะว่าต้นไม้โลกเนี่ยถูกเผาเออถูกไฟลุกไหม้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งความฝันของ Helen อันนี้มันน่ากลัวนะมันอาจจะเป็นลางบอกเหตุในอนาคตก็ได้สำหรับข้อมูลของอิกราซิลเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้เออถ้าหากใครสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมประโยคถัดไป
วาเนราเออซาลินตูราเอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
อ่าประโยคนี้เนี่ยมันเป็นกิมมิคที่เชื่อมโยงกับประวัติของ Helen นะครับซึ่งมันบ่งบอกได้ว่า Helen เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เวทคล่องอะไรมากแล้วก็ยังต้องฝึกฝนอีกเยอะซึ่งอย่างที่บอกว่า Helen เนี่ยมีพลังวิเศษในการรักษาและก็ควบคุมการเติบโตของต้นไม้พันไม้ในป่าเป็นพลังที่ไม่เหมือนใครและก็สำคัญอย่างมากกับทุ่งดอกไม้แห่งวิญญาณส่งผลให้ตอนนี้เนี่ย Helen คือตำแหน่งผู้ดูแลทุ่งดอกไม้แห่งวิญญาณที่ไม่มีใครสามารถทำแทนเธอได้นะฮะเท่าที่รู้เนี่ยทักษะแบบนี้มีแค่สองคนก็คืออาจารย์เพน่ากับ Helen ตอนนี้อาจารย์เพน่าเนี่ยไปแล้วก็เหลือแต่ Helen นะที่ทำได้ซึ่ง Helen เนี่ยเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่มีความลับแล้วก็มีพลังซ่อนอยู่อีกเยอะเลยนะครับน่าสนใจนะประโยคถัดไป
แทนแทนความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
จากนิสัยของน้องจากหน้าที่ของน้องในเกมพลัง skill ต่างๆเนี่ยผมคิดว่า Helen เนี่ยเป็นผู้ให้เหมือนชาวป่าทั่วไปแหละคอย support ผู้อื่นซึ่งนิสัยแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า Helen ได้รับการถ่ายทอดมาจากอาจารย์เพน่านะฮะความรักเนี่ยมันทำให้ Helen เนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าถึงแม้ว่าในวันนี้เนี่ยอาจารย์จะไม่อยู่แล้วแต่ที่จริงอาจารย์ก็ไม่ได้หายไปไหนนะเพราะว่าจากวิดีโอการต่อสู้ของเพน่ากับวีราเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเพน่าเนี่ยกลายเป็นเถาวัลย์ที่ Helen เนี่ยนั่งอยู่ซึ่งคำพูดนึงของ Helen เนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าการได้รับความรักเนี่ยจะทำให้เรามีจิตใจที่อ่อนโยนแล้วก็พร้อมส่งความรักนั้นไปให้คนอื่นอีกเรามีความรู้สึกดีๆแล้วก็แผ่ความรู้สึกดีๆนั้นไปให้คนรอบข้างนะซึ่งยังไงก็ดีกว่าแผ่ความรู้สึกไม่ดีถูกไหมมันเยียวยาทุกสิ่งจริงๆนะสำหรับความรักนะครับประโยคถัดไป
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
เธอที่ Helen หมายถึงเนี่ยผมนึกถึงสองคน คนแรกแน่นอนครับพูดถึงอาจารย์เพน่านะที่เป็นทั้งแม่เป็นทั้งอาจารย์ของเธอ เพน่าเนี่ยคอยเป็นห่วง Helen อยู่ตลอดแล้วก็หวังดีกับเธอเสมอ จากวิดีโอที่เพน่าเนี่ยได้ต่อสู้กับวีราเราก็เห็นกันแล้วนะว่าเธอเนี่ยเป็นทุกอย่างของ Helen จริงๆ คลิปสั้นๆนั้นน่ะมันทำให้เราเศร้าแล้วก็นึกถึงเพน่าอยู่ตลอดเลยนะ ซึ่งนอกจากนั้นในข้อมูลยังบอกว่าในวันที่ Helen เนี่ยสงบจิตใจ Helen ก็จะได้ยินเสียงของอาจารย์อยู่เสมอ มันทำให้เราอุ่นใจว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เพน่าเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะ ซึ่งเธอคนที่สองจากสมมติฐานของผมที่คิดเนี่ยอาจจะหมายถึงราชินีเทวนัสก็ได้เพราะว่ามันมีคำว่าปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ ซึ่งเทวนัสเนี่ยเป็นผู้นำป่าฟาต้าที่ใช้ศรเดียวปลิดชีพวอคาร์นำความสงบสุขมาสู่ป่าอีกครั้งเออมันทำให้ผมเนี่ยคิดว่าประโยคนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงใครคนหนึ่งในนี้นะครับประโยคถัดไป
อือฮึข้ารู้สึกอุดมสมบูรณ์
คำพูดนี้เนี่ยผมคิดว่า Helen น่าจะพูดตอนที่เธอเนี่ยได้ buff ต่างๆในเกมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่าจะใช่นะถ้าหากใครรู้ fact เนี่ยสามารถบอกมาได้นะครับประโยคถัดไป
จดจำเทลอานัสไว้ให้ดี
ประโยคนี้เป็นภาษาอาฟาตาอีกแล้วนะครับซึ่งในภาคภาษาอังกฤษเนี่ยน้องจะพูดว่า Hodelanamen Sesukudi ซึ่งในคลิปภาษาอาฟาตาเนี่ยผมได้แปลไว้ว่าจงระลึกถึงเทวนัสแต่พอภาคไทยเนี่ยเขาจะพูดว่าจดจำเทวนัสไว้ให้ดีซึ่งอย่างที่บอกว่าเทวนัสเนี่ยเป็นคนนำพาความสงบสุขมาสู่ป่าอีกครั้งถึงแม้ว่าพนางจะปกครองป่าได้ไม่นานแต่ผลงานนี้เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยยอมรับแล้วก็สรรเสริญราชินีนะครับประโยคถัดไป
ตกใจละสิ
คำนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าน้องพูดตอนไหนนะอาจจะพูดกับศัตรูตอนที่แบบตกใจในทักษะการคิวของเธอเออหรือว่าอาจจะพูดกับพันธมิตรที่ได้รับประโยชน์จากการคิวของเธอก็ได้ประโยคถัดไป
รอด้วย ไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ
ความน่ารักความเป็นผู้ให้ของ Helen เนี่ยมีอยู่เต็มเปี่ยมตลอดแบบถอดแบบอาจารย์มาเลยนะครับซึ่งในโลกที่โหดร้ายเนี่ยจริงๆจะต้องมีคนใจดีแบบนี้อยู่นะมาฮิวใจมาเป็น safe zone ให้เราหน่อยนะฮะซึ่งสังเกตไหมฮีโร่ป่าเนี่ยจะเป็น signature เลยจะแบบนิสัยแบบนี้ซื่อตรงมีความจริงใจซึ่งตัวผมเองเนี่ยอยากจะมีเพื่อนเป็นฮีโร่ป่ามากๆนอกจากความจริงใจพวกเขาเนี่ยยังเสียสละเพื่อส่วนรวมคอยช่วยเหลือผู้อื่นแบบไม่คิดเอาเปรียบด้วยนะจริงๆคนแบบนี้หายากนะเว้ยทุกคนในสังคมปัจจุบันนะประโยคถัดไป
ข้าจะใช้พลังนี้เพื่อปกป้องทุกคน
อันนี้น่าจะพูดตอนที่ Helen เนี่ยใช้ skill heal หรือว่า ultimate อย่างที่บอกว่าความพิเศษความเก่งของ Helen ที่ไม่เหมือนใครเนี่ยก็คือความสามารถในการฟื้นฟูแล้วก็ปกป้องคนอื่นซึ่งตัดไปใน gameplay เนี่ยตอนที่ Helen มาแรกๆเนี่ยยังมีคนบ่นนะอยากให้เพน่ากลับมาเพราะไม่เข้าใจว่าความเก่งความสามารถของ Helen คืออะไรแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็พิสูจแล้วด้วยความสามารถโดดเด่นชัดเจนของ Helen ที่เป็นประโยชน์ต่อทีมเนี่ยส่งผลให้ Helen เนี่ยกลายเป็นฮีโร่ support ที่แม้แต่นักแข่งยังเลือกหยิบไปแข่งเลยเออแล้วตัดมาที่ประวัติเนื้อเรื่องนะซึ่งการปกป้องเนี่ยก็ถือเป็น signature ของ Helen เหมือนกันเธอเนี่ยปกป้องทั้งเพื่อนได้แล้วก็ปกป้องทั้งทุ่งดอกไม้แห่งวิญญาณที่เป็นสถานที่สำคัญของป่าฟาต้าได้ด้วยตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่นี่มันสำคัญยังไงแต่ว่าจาก ซี จี Helen เนี่ยเห็นไหมแค่ Helen เนี่ยข้ามเขตไปนิดเดียว barrier หายเนี่ยปีศาจบุกเลยน่ากลัวโคตรนะประโยคถัดไป
ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษ แต่การได้รักษาชีวิตนั้นวิเศษยิ่งกว่า
โหประโยคนี้ผมชอบมากเลยครับผมตีความได้ว่า Helen เนี่ยมองว่าความสามารถในการรักษาชีวิตของเธอเนี่ยมันวิเศษซึ่งการตระหนักนี้เนี่ยผมคิดว่า Helen เนี่ยเพิ่งมาตระหนักมากขึ้นอีกตอนที่เสียเพน่าไปเพราะว่าจากวิดีโอ cinematic เนี่ยในตอนแรก Helen ไม่เข้าใจพลังของตัวเองแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่าทำอะไรไม่ได้และมันก็เกิดเหตุการณ์มากมายที่ Helen เนี่ยแบบไม่ปกป้องทุ่งดอกไม้แห่งวิญญาณใช่ไหมเหมือนที่บอกแป๊บเดียวเนี่ยปีศาจมาบุกเลยผมคิดว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นแหละ Helen ก็รับรู้แล้วว่าพลังของเธอเนี่ยมันจำเป็นหายากแล้วก็สำคัญต่อผู้อื่นขนาดไหนประโยคถัดไป
ในนามผู้พิทักษ์แห่งพงไพร เฮ้ยข้าฝึกพูดประโยคนี้มาตั้งนานแน่
จากข้อมูลในวิดีโอ cinematic ของ Helen เนี่ยอย่างที่บอก Helen เนี่ยค่อนข้างแบบไม่โอเคกับตัวเองที่ทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีประโยชน์ใช้เวทอะไรก็ไม่ได้ต่างจากเพื่อนๆที่แบบไปเรียนด้วยกันที่แบบมีพลังเวทแล้วก็ได้ถูกคัดเลือกไปปกป้องป่าหรือว่าไปทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อป่าใช่ปะทำให้น้องเนี่ยพยายามจะถามอาจารย์ตลอดเรื่องการทดสอบพลังว่าเธอเนี่ยแบบจะทำอะไรบ้างแต่อาจารย์เนี่ยไม่สอนอะไรเลยไม่บอกอะไรเลยแล้วก็ห้ามทุกทีซึ่งการทำแบบนี้ของเพน่าเนี่ยก็ทำให้ Helen เนี่ยสงสัยในตัวเองสงสัยในการดูแลของอาจารย์ จนเมื่อเกิดเหตุที่วีรารุกป่าที่ Helen เนี่ยแบบออกไปจากทุ่งดอกไม้แห่งวิญญาณใช่ไหมซึ่งอย่างที่บอกว่าการสูญเสียในครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้ Helen รู้ว่าเธอเนี่ยจะต้องทำหน้าที่อะไรซึ่งการที่เธอได้เป็นหนึ่งในทีมผู้พิทักษ์แห่งพงไพรเนี่ยก็ทำให้ Helen เนี่ยภูมิใจในตัวเองมากเลยนะฮะซึ่งตัดมาที่โลกแห่งความจริงของเราเนี่ยแต่ละคนมีความสามารถมีความเก่งมีความถนัดที่ต่างกันแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นฟันเฟืองเล็กๆในการผลักดันสังคมของเราเนี่ยไปข้างหน้ามันก็ไม่ได้ต่างจากสังคมในป่าฟาต้านะที่แต่ละคนเนี่ยมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันสร้างประโยชน์ในหลายๆด้านที่ไม่เหมือนกันแต่ปณิธานสูงสุดก็เพื่อปกป้องป่าเหมือนกันนะครับประโยคถัดไป
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
แน่นอนครับคำพูดนี้เนี่ย Helen พูดถึงเพน่าผู้เป็นอาจารย์นะครับจากข้อมูลภารกิจฤดูกาลของ Helen เนี่ยที่เล่าเรื่องในวัยเด็กของ Helen ผ่านมุมมองของเพน่าที่เป็นอาจารย์เนี่ยเพน่าเนี่ยคอยดูแลตลอดคอยสั่งสอน Helen ตลอดเลี้ยงเหมือนลูกเลยนะครับเธอเนี่ยคอยปกป้องเด็กน้อยให้เติบโตมาอย่างดีถึงแม้ว่าเพน่าจะกังวลเรื่องคำทำนายมากก็ตามนะฮะซึ่งในข้อมูลส่วนนี้จริงๆมันไม่ใช่แค่เพน่านะที่สอน Helen ผมคิดว่า Helen เองก็ทำให้เพน่าเนี่ยเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นเหมือนกันสำหรับข้อมูลตรงนี้เนี่ยมัน touch มันสนุกมากๆเลยนะถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ภารกิจฤดูกาลของ Helen ไว้ให้นะครับประโยคถัดไป
ข้าขอปฏิญาณเจตจำนงของท่านอาจารย์จะถูกสืบต่อไป
หลังจากการจากไปของอาจารย์ Helen เองก็หมดความสงสัยในความสามารถและก็สิ่งที่ตัวเองทำได้เธอรู้เพียงว่าตอนนี้เนี่ยเธอต้องทำหน้าที่ที่อาจารย์เนี่ยได้สั่งเสียไว้ก่อนตายแล้ว Helen เนี่ยก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดผมว่าลึกๆอ่ะ Helen ก็คงเสียใจแหละที่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อาจารย์เนี่ยตายไปแต่อย่างไรก็ตามนะเหตุการณ์นั้นมันเกิดไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วเว้ยดังนั้น Helen ก็ต้องทำหน้าที่วันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็สืบทอดเจตจำนงของอาจารย์ต่อไปนะครับและประโยคสุดท้ายของคลิปนี้
เหล่าดอกไม้ต่างยินดีเมื่อข้ามาถึงเป็นสัญญาณที่ดีนะว่าไหม
นอกจากพลังฟื้นฟูต้นไม้หรือชีวิตได้เนี่ย Helen เนี่ยยังสามารถพูดคุยแล้วก็สื่อสารกับต้นไม้ได้ด้วย ซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นทักษะของเอลฟ์เออคุยกับต้นไม้ต่างๆ คุยกับดอกไม้นะฮะแต่เอาตรงๆมันก็แอบน่ากลัวนะแบบเราอยู่เฉยๆแล้วได้ยินดอกไม้ต้นไม้พูดเนี่ย <laughs> คำพูดนี้ผมคิดว่า Helen เหมือนจะมี sense อะไรบางอย่างนะที่เธอบอกว่าเออเหล่าต้นไม้นะดีใจที่เธอมาถึงเป็นสัญญาณที่ดี มันทำให้ผมเนี่ยคิดไปถึงอีกข้อมูลหนึ่งที่ Helen เนี่ยชอบฝันร้ายเกี่ยวกับต้นไม้โลกเออ Helen เป็นแม่หมอหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Thai Voiceline Expansion Helen ในวันนี้นะครับก็หวังว่ามันจะทำให้เมน Helen หรือว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยเห็นมุมมองของ Helen ที่กว้างมากขึ้น เห็นความน่ารักเห็นความทุกอย่างของน้องมากขึ้นนะฮะและสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่ตอนนี้ก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ